จริงมี แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปไปเฉยๆไม่ได้ติดไปเฉยๆมันมี แต่ว่าเราไม่ได้มีภาพยืนยันว่าวัดสองคอน มีหอกระจายข่าว แต่ในเอกสารมันไม่มีหอกระจายข่าวเขาก็ตัดไปสองคะแนนอย่างเงี้ยมันก็เลยเหลือสี่สิบแปด พอไปถึงระดับประเทศสองคอนหายไป เพราะเขาต้องการห้าสิบคะแนนเต็มถึงจะผ่านในระดับประเทศอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นปีนี้เอกสารของสองคอนก็สมบูรณ์ ฉะนั้นฝากนะครับพระคุณท่านปีหกเก้า การพัฒนาตามรูปแบบของสำนักงานพระพุทธศาสนา นะครับจึงเข้ามาในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าเป็นอุทยานการศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ ท่านก็ระบุไปเลยว่าป่านี้คือ อุทยานการศึกษาการจัดการเรียนรู้ เรียนรู้อะไรบ้าง ต้นไม้สอนทาง ต้นไม้สมุนไพร ต้นไม้รักษาโรคอันนั้นอันนี้ ท่านก็ชี้แจงไป ไม่ได้เมื่อปีที่แล้วปีหกหกเอาไว้ตำบลละหนึ่งแห่ง ผมขอทวนอย่างนี้นะครับ เพื่อพระองค์ท่านจะได้เตรียม ในปีหกเก้าเป็นอุทยานการศึกษา ตำบลสูงเนินผมฝากกองเลขาตั้งแต่ปีที่แล้วว่าดำเนินการให้หลวงพ่อวัดใหญ่หน่อย ก็คือวัดนี้แหละ ขอให้หลวงพ่อเป็นวัดพัฒวัดอุทยานการศึกษาขั้นแรกก่อน ปรากฏว่าก็ยังเงียบ หลวงพ่อก็ไม่กล้าใช้ผมก็ไม่มีเวลาที่จะจัดทำเอกสารให้เนินก็ยังเป็นตัวตั้งอยู่ในตำบลสูงเนิน ตำบลเสมา ปีที่แล้วผมเอ่ยถึงวัดธรรมจักรเสมาราม ก็เงียบเหมือนกัน ทั้งทั้งที่วัดธรรมจักรเสมารามเนี่ย มีของดี ก็คือหลวงพ่อพระนอน เป็นอุทยานการศึกษาผ่านฉลุย นะครับ ก็เขาฝากไว้ปีหกเก้า ผมฝากวัดปางเมืองเก่าไว้ปีที่แล้ว ทำเรื่องให้หน่อย วัดปางเมืองเก่า ทำเรื่องให้หน่อย ตำบลโคราช ตำบลบุ่งขี้เหล็ก ผมฝากวัดบ้านดอนเอาไว้ ทำเรื่องให้หน่อย อุทยานการศึกษา ตำบลโนนค่า ผมฝากวัดป่ากกสะเดา ผมยังจำได้ นะครับ ทำเรื่องให้หน่อยเจ้าหน้าที่ตำบลเป็นเป็นธุระให้หน่อย วัดโนนค่าตำบลโนนค่าวัดป่าโกสะเดา ตำบลกุดจิก ผมฝากวัดกุดจิกเอาไว้ ตำบลโค้งยางผมฝากวัดโค้งยางเอาไว้